อืมคนป้ากากะลีน อืม อ๋อนี่ อืม ครับ กาสบายดีทุกคนวันนี้ก็เจอกับสองของ Baoin Channel เนาะวันนี้เราจะพาทุกคนมากินก้อยกะปอมเนาะนี่ครับ ก้อยสดๆใหม่ๆเลยเนาะ ก้อยตอนแรกเนาะทุกคนมา กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆมื้อนี้ อืม ผัดข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะยามแลงทุกคนมาเด้อ กินนำกันเด้อก้อยกะปอมเนาะแซ่บๆเลย กินนำกันเนาะยามแลงเนาะหา แนวกินเนาะกับแกงหาแนวกินมากินนำกันเนาะทุกคนเด้อ อ๋อนี่ อืม ครับ ลูกกระปอมเนาะ ก้อยกะปอม อืม ผักกระดอนทุกคน อืม อืม กลางบ้านคือเก่ามื้อนี้เนาะอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยจักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะแซ่บคือเก่า อืม อืม สุดยอด อืม เข้าตลาดมามื้อนี้เนาะ ไปย่างไปตลาดไป ก็พอดีเห็นเขาขายกะปอมเนาะ เลยซื้อมาก้อยซะจักบาท อืม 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 แซ่บคือเก่า อืมอืม อืม ผักเนาะ อืม อืมคนมา กากะลีน อืม ยามแลงรถจากได้ในจักหน่อยนะทุกคนเลย เชียร์คนหลายยามแลงเนาะเขากำลัง เลือกเวียกเนาะกลับบ้านไปบ้านมันมายก มายก อืมอืม อืม อืม ประกาศเนาะ อืม แซ่บขอก่อน แซ่บดีได้ทุกคนเลย อืมอืม คักลีนี่ก้อยกะปอม อืม อืม สุดยอดเลยอาหารบ้านเขาเนาะ ก้อยกะปอม อ้าวคักลิ้น กินปีละเทื่อปีหนึ่งสองสามเทื่อได้ทุกคนเลย เพราะว่ากะปอมมันก็จะออกเป็นยามเหมือนกันเนาะมันมันบ่ได้ออกตลอด มันก็ออกเป็นยามเหมือนกันฉะนั้น เราจะได้กินแต่ช่วง ช่วงนี้แหละกะปอม สุดยอดเลย อืมสุดยอดเลยทุกคน อืม อืมอืม อืม ปักโถ คักกะลี ก็กระป๋องใส่มะม่วง มะม่วงกับพอดีมะม่วงเหิมครับ อืม ห้าโมงหกโมงแหละ แดดกำลังตกดินเนาะ อืม คักเลย อืม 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 ครับ โอ้ อืม สุดยอดเลยนี่ เนาะ อืมอืม รถง่ายหลายเนาะสองคำรถง่ายหลาย อ่า หักเลย อืม มา เก่าเนาะ คุยเลยนี่ หักเลยดิ คนนะ อืม แซ่บคือเก่าเนาะ แซ่บคือเก่าทุกคนเลย อืม แซ่บเลย อืม อืม โอ้ ปั่นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืม อืม ปั่นข้าวเหนียวฮ้อนๆนะทุกคน ปั่นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเอาเลยยกมา อืมอืม อืม อืม มาคำสุดท้ายได้บ่เนี่ยทุกคนเลย Baoin เริ่มเริ่มอิ่มแล้วเนาะเริ่มอิ่มแล้วคำสุดท้ายมา นี่อ๋ออืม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 อีกมันนึงอีกมันนึงครับมามันนึงอืมอืมอืมเขาก็ปล่อยน้ำแรงเนาะแซ่บก้อยเองเลยฝีมือเลยเนาะอันฝีมือ Baoin เลยเนาะเฮ็ดเองเลยเนี่ยอืมบอกเลยว่าแซ่บเนาะอืมสำหรับคลิปนี้ก็น่า Baoin กับอิ่มเลยทุกคนเลยเนาะยังอยู่ในหนึ่งเนาะทุกคนเออยังอยู่ในหนึ่งเนาะอิ่มเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Baoin Channel เด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายทุกคน